สวัสดีครับ วันนี้นำเหรียญ หลวงปู่หล้านะครับเป็นเหรียญกนกข้างปี21นะครับผมเคยลงเหรียญหลวงปู่หล้าปี20นะครับ เป็นเหรียญปี20นี้จะเป็นเหรียญครบรอบ80ปีนะครับส่วนเหรียญนี้เป็นครบ81ปี นะครับ นี่เป็นเหรียญทองแดงลมน้ำตาลนะครับเป็นเหรียญกนกข้างนี่เป็นเหรียญดีน่าเก็บนะครับท่านเป็น พระ สายป่านะครับสายพระอาจารย์มั่นนะครับ เป็นนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ นี่ก็ประวัตินี้ก็วิเวกศึกษาธรรมกับพระอาจารย์มั่นนะครับหลวงตามหาบัวนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้นะครับ นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับดูลักษณะ พิมพ์พระนะครับดูการแกะนะครับ ลักษณะใบหน้าท่านนี้จะเหมือนมีกากนะครับจะเหมือนมีกากเห็นไหมครับตรงแก้มแบบนี้แต่ว่าคมมากนะครับในตานะครับเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆในดวงตานี่คมๆเลย เดี๋ยวผม ซูมให้เพื่อนๆพิจารณานะครับเผื่อใครสนใจก็ add ID ไลน์มาได้นะครับ เป็นผ้าดีราคาหลักร้อยนะครับดูผิวเดิมๆเลยนะครับเห็นไหมครับรอยแกะมือนะครับก็จะมี รอยการแกะเกินบ้างนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเกิดเส้นขนแมวแบบนี้นะครับ นะครับ ตาซ้ายเห็นไหมครับ แกะเกินแบบนี้ก็จะเกิดเป็นรอยเส้นเกินนะครับใบหูคมนะครับพื้นเหรียญนี้ตึงเลยนะครับเห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนบนพื้นเหรียญนี้ก็ยังเห็นชัดนะครับ นี่ดู นี่กระหนกข้างเห็นไหมครับคมคม นี่ด้านล่างนี่เขียนชื่อหลวงปู่หล้านะครับตัวหนังสือนี่คมธรรมชาติมากนะครับ พระปี21นะครับ ตัวหนังสือลวดลายแบบนี้ผิว เดิมๆนะครับด้านหลังนี่ออกแบบเป็น ยันนะครับเป็นยันแล้วก็เขียนรายละเอียดนะครับงานทำบุญอายุครบ81ปี นะครับ เจ้าคุณสุนทรธรรมประพุทธนะครับวัดกลางมิ่งเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่มีคราบสนิมเขียวป่าปลายนะครับนี่เป็นธรรมชาตินะครับถูกเหงื่อนะครับถูกเหงื่อถูกน้ำแบบนี้นะครับก็จะมี รอยสนิมเขียวนะครับตามเหรียญนะครับ เพราะว่าอายุพระก็40กว่าปีนะครับ40กว่าปีแล้วนะครับก็ถือว่าสภาพยังโอเค นะครับนี่ นะครับ17มกราคมปี21นะครับเหรียญนี้ นะครับพื้นเหรียญนี้ตึงเลย อักขระยันต์นิคม นะครับนี่เป็นเหรียญดีน่าเก็บนะครับเป็นเหรียญสายป่านะครับสายพระอาจารย์มั่นนะครับใครที่สะสม สายพระอาจารย์มั่นสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่หล้านี้น่าสะสมเลยนะครับ หรือใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยากนิมนต์ท่านกลับจังหวัดร้อยเอ็ดก็ add ID ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับใครสนใจก็ add ID ไลน์มาได้นะครับผมนี่หูเหรียญเห็นไหมครับปิ้นเยอะนะครับ ลักษณะหูเหรียญปิ้น ขอบข้างก็มีปิ้นนะครับไม่ได้ตะไบนะครับ ขอบข้างก็ปิ้น รอยปิ้นธรรมชาติ ขอบตัดก็เป็นยุคปี 20 ยุคหลังปี 2500 ก็จะเป็นตัดแล้วก็ฉีกขาดลักษณะแบบนี้เลย นะครับ ตัดครึ่งหนึ่งขาดครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ใช้ศึกษาได้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากได้ไปบูชาหรือได้ไปศึกษาแบบนี้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ